เมื่อรู้ว่าเพื่อนเครียด เราก็จัดรักกันเถอะกูขอให้เพื่อนนะคะ รับรอง
หายเครียด
หลับแน่ๆ เพราะว่าใส่ไปทั้งสองซองไง อ่ะ จัน แต่ก่อนเนี้ย มอมเหล้าเธอ ตอนนี้ มอมกัญชา หมดแก้วค่ะ กินเลยค่ะ หาวแล้ว นี่ไงออกฤทธิ์แล้ว ออกฤทธิ์แล้วของจริง ในขณะที่ดูหนังซอมบี้อยู่นะคะ ตัดภาพมา หลับแล้วค่ะ รักกันเถอะกูขอออกฤทธิ์แล้วค่ะ Good night ตัดภาพมาที่เมจินะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะตามไปแล้ว หาวหลายรอบแล้ว แต่ตั้งใจว่าจะดูหนังเรื่องนี้ให้จบ แต่ไม่รู้จะจบหรือเปล่า หนังอาจจะดูเรา เราไม่ได้ดูหนังละ บายบายนะคะ สำหรับคืนนี้มารีวิวให้ดูว่า เฮ้ย มันได้ผลจริงนะ กับคนที่นอนหลับ ว้า ต้องรีบล้างหน้าแล้ว <laughs> โอเค Good night นะคะทุกคน ฝันดีนะคะ จัน